สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแม่นวยก็ จะชวนมาเย็บหมอนนะคะ หมอนหนุนคอเนาะ ขาดในลักษณะนี้นะคะ วิธีเย็บง่ายๆเลยนะคะ วันนี้จะเย็บด้วยมือเนาะ อันนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดึงให้ดูนะ เราค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะ เราไม่ต้องดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อันนี้เย็บไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นปะ อืม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ วิธีเย็บก็ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บเลยค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าได้เรามัดปมไว้เราก็แหย่เข้าไปด้านในเลย แบบนี้นะคะ แหย่เข้าไปด้านใน แล้วเริ่มเลยจากฝั่งไหนก็ได้นะคะ ที่เราถนัดนะคะ แล้วก็ ปักด้านบนนะคะ แล้วก็ ปักขึ้น แบบนี้ค่ะ ดึงค่ะ แล้วก็อ้อมไปอีกหนึ่งฝั่ง ฝั่งนี้เลยนะ ปักลง ปักขึ้น ในลักษณะนี้นะคะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วมาฝั่งหนึ่ง ปัก